เพิ่นมอบของขวัญกันเซลๆเมื่อกี้นี่ขอยเดี๋ยวบ่มีหยังให้ประตูซับ
ลบอยู่ในหู
พุ่นน่ะ
ลบอยู่ใน
น้ำรถเข็นนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยอันของขวัญประตู <laughs> ของขวัญชิ้นใหญ่
เอาก่อนชิ้นไง
ชิ้นใหญ่กว่าหมู่แล้ว
ชิ้นใหญ่ก็หมู่นะ
ชิ้นใหญ่กว่าหมู่แล้ว
<laughs>
บ่กล้าเอาของขวัญมาอ้าง
เขามาหาประมาณบ่ายบ่
เออเอ้ยมื้ออื่นก็สิเย็นก้นจะจ้อยแล้วนี่
ประมาณบ่ายประมาณนั้นบ่ายสองเพราะว่าเขาไปกะขามดานเขาบ่ต้องไปรอรถอยู่มุกกับประมาณพุ่นละแรงเด้เมื่อ
อืม
ฮอดพุ่นละมื้ออื่นเช้าของอีกมื้อนึง
โดยมื้ออื่นก็สิเงียบเหงาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
สมอยสมีแล้วบัดนี้
น้องอินเตอร์ น้องอินเตอร์สบายหูแล้วบัดนี้ไอติมอยู่เสียง
<laughs> ว่าสบายหูกันเนาะมันก็บ่ม่วนบ่ซื่นแล้วเงียบเหงาแล้วเนาะหลังจากที่เพิ่น
เสียงนี่ก็ได้
เพิ่นเซลพี่น้องเอ้ยเห็นไปซี่แล้วก็ดีใจเนาะครอบครัวอบอุ่นครอบครัวใหญ่แต่ก็บ่ถิ่มบ่ปะกันพี่น้องเอ้ยมาซุมมาแซวกันสิเนาะมีหยังกินก็มาสู่กันกิน เห็นแล้วก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย
กินดีๆกินดีๆ
<laughs> ตะลูกตะหลานแซวๆเอ้าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ซุมแซวกันอยู่
นั่นติล่ะ นั่นติล่ะ
ใช่ไม่ได้
มามามากินอันหมูกระทะเลี้ยงส่ง
เอากันก็บอกว่าอยู่ว่า
อ่
เร็วๆ
อันนั้นไม่ได้ง่ายเด้อว่าถ้าได้ไปแล้วว่ะ
าเด้อ
เรื่องประเทศ
ยามไหนได้ว่ะ
หอมห้อยๆอืม
ปักเข่านี่มึงเห็นยังนี่
หมูกระทะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อซุมแซวน้ำกัน
ป้อน
ยามแรงๆพี่น้องเอ้ย
ย้ายบัญชี
ทักทายสบายดีเนาะพี่น้องเนาะสบายดีตอนแรง
มามาสบายดี
ๆโดยสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนโดยประตูก็มาพี่น้องเอ้ยหลังจากมอบของของของขวัญกันเรียบร้อยเอ้อสาวตาดำสบายด
อ่าสวัสดี
ี
โอเคค่ะมาตามมาเด้อโดยโดยโดย
งามเลยนี่
หลังจากมอบของขวัญกันเรียบร้อยก็สิมา
เขาจะไปปั่น ป่าเขาจะปั่น
ใส่หมูกระทะกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเลี้ยงส่งสาวไทยบ่าวลาวกลับกรุงเทพเอาส่งไอติมอ้วนผู้ลิ้นกันอยู่เซลๆอยู่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นบ่กลับนะ
มื้ออื่น
ประมาณจักโมง
สวัสดีค่ะ
โดยสบายดี
การให้รถเขามาหาประมาณบ่ายบ่
เออเอ้ยมื้ออื่นก็สิเย็นก้นจะจ้อยแล้วนี่
เพราะว่า ประมาณบ่ายประมาณนั้นบ่ายสองเพราะว่าเขาไปกะขามดานเขาบ่ต้องไปรอรถอยู่มุกกับประมาณพุ่นละแรงเด้เมื่อ
อืม
ฮอดพุ่นละมื้ออื่นเช้าของอีกมื้อนึง
โดยมื้ออื่นก็สิเงียบเหงาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
สมอยสมีแล้วบัดนี้
น้องอินเตอร์ น้องอินเตอร์สบายหูแล้วบัดนี้ไอติมอยู่เสียง
<laughs> ว่าสบายหูกันเนาะมันก็บ่ม่วนบ่ซื่นแล้วเงียบเหงาแล้วเนาะหลังจากที่เพิ่นมานี่ก็แซวๆวุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ยบัดเมื่อได้โหลดโดย
ไห้ละไห้ละ เงียบเหงาสาวซอย
เงียบเหงาแล้วบัดนี้เศร้าซอยแล้วบัดนี้
ว่ามีไอติมห่องไห้แล้ว
<laughs> ไอติมก็แซวๆอยู่แม่นหั้นแหละ
มาแล้วกินได้ได้
ไอติมใจแก้วบ่หรือว่าเอาเป็นของ
มามามาพี่น้องเอ้ยมาซุมแซวนำกัน
เอามาในนี้เลย
ช่วงนี้สิไปทำมันก็ได้แล้วว่าล่ะเนาะว่า
หากระทุหมูกระทะมื้อนี้ อือฮึ มักเองบ่
บ่มันมากมาแล้วเอาไข่เลยซื้อ
เอ
เข้มข้น
อย่างเลยไหมหม้อฮ้อนเลย
บอกเที่ยวไปแล้วด้วยเอายังเอา
กินแล้วมัน
อืม
อย่า
จะได้น้ำปู
ยังดูกินทั้งอ่ะ
ว่าว่า
มาเบิ่งทางอัน
เอ้ย กินยังอ่ะ
น้ำแข็ง
ที่
แซ่บใช่ไหม
ประตูกัน
พอแล้ว
ยังบ่แล้วอยู่บ่
เย็นป่ะ
ย่างตั้งลายตั้งริ้ว
ยังบ่แล้วอยู่บ่ของขวัญประตูนะพี่น้องเอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
เพิ่นมอบของขวัญกันเซียวๆเมื่อกี้นี้ข้อยเดี๋ยวบ่มีหยังให้ประตูซัก
เออ อ่า
ลบอยู่ในหู
พุ่นน่ะ
ลบอยู่ใน
น้ำรถเข็นนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยอันของขวัญประตู <laughs> ของขวัญชิ้นใหญ่
เอาก่อนชิ้นไง
อันแรงกินใหญ่กว่าหมูได้
ชิ้นใหญ่ก็หมู่นะ
กินใหญ่กว่าหมูแล้วผมว่า
<laughs>
บอกการเอาของขวัญมาอ้างประตูลี่อยู่ในพุติ
ที่อยู่ในผู้บะ
ฟังเด้อ
น้ำแข็งไปนะ
มาแล้วว่าทั่วอยู่พุ่น
ว่าอยู่น่ะมันมันมันบ่มันบ่ถึงมือมันอ่ะ
นี่เองเลย
เออต้องเอาเนี่ยห้องเอากระดาษชู่เนี่ย
ซุ่มแซวกันพี่น้องเอ้ยยามแลงๆ
ยำแดงๆตอนหัวค่ำมามาเอาใส่
ห้องอะไรเอาไม่ห้องเลย
ไปได้ไหมเข้าไปได้ไหม
ผ่านต้องมีความยาวแต่
เอาไปย่างนะแม่ยังไงสิกิน
ยี่สิบตัว ไม่ใช่ตัวอักษรอย่างเดียวติดต่อกันยาวโอเค อย่างน้อยสองครั้ง
ทั้งพี่ทั้งพี่ห้องทั้งพี่เนาะ
ลิ้นเครื่องดื่มเสิร์ฟบันพ่อปูกัน
อืม อืม เอาไว้เราเห็นคอแห้งแต่หึงไปจักนะ
เราชอบเยอะก็ได้ทีนี้
เรามาตั้งแต่ชั่วโมงหนึ่งแล้วแล้วว่าน้ำพอถึง
เออ
ถ้ารหัสผ่านเขาใส่เป็นเบอร์โทรได้ปะ
เลยเหรอ
บ่เพิ่ง
หือ
ถ้ารหัสผ่านเขาใส่เป็นเบอร์โทรได้ปะ
เอาที่เราจำได้แหละได้คือกัน
ใส่ลองเบิ่งนี่มันหลายอย่างมันคือบ่เข้าอะนะ
เพิ่น สาวไทยเสิร์ฟเลย
กินไม่ได้แล้ว
โอ้
ใจใจ
ย่างพะยาวกูตัว
เสิร์ฟกับปูด้วยอันนี่แท้นี่
เสิร์ฟปูปู นั่นแหละของขวัญกันที่วะ
ปอนปอนให้เราเย็นๆนะนะประเทศนี้เราซื้อเมื่อกับปนเหล้า ปนคา
<laughs> นั่นล้างไม้น่ะล้างไม้
ปนคารถเรา
แล้วเลยไป
นั่นแหละเดี๋ยวเราบอก
มาเอาคืนตอนนี้ไปตู้เบอร์ก็ได้
ไปแม่ไปแม
ปรุงกัน่ต้มไปเลย
อ่าใช่เบอร์ไว้ตอนนั้นแหละ
ต้มหลายๆลูก
ข่อยคือยังสิกินบ่ได้ดอกข่อยน่ะ
จำบ่ได้
จำไม่ได้แล้วจำมา
กินได้บ่ <laughs> กินได้บ่ปะ
หายังว่าโทรหาต้ม
กินหนึ่งอยากชิมบ่ชิมอย่างนี้เราใช่ชิมอย่าง
น้องชายไว้ได้นะ
อย่าเนาะหมูกระทะว่ะ
นี้
ต้มต้มละลาย
เก้า
แบ่งไปตั้ง
เนาะหลายอย่างชอบ
<laughs> หมูกระทะว่ะเนาะ
เอ้าข้าใจแท้
เอาซั่นแหล้วกินแล้วแหละ
เก้าสองสองเจ็ดสี่ห้าน่ะคือ
เบิ่งหมู่เบิ่งพวกกินก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย
เก้าสามบอก
ไม่ใช่เก้าเก้าสาม
ฮะมาคือเป็นชื่อสิ
เก้าเก้าสามศูนย์สองเจ็ดสี่ห้า
อ่ามันตู้บอกไปชื่อเป็นแมนจี
เอ้าเก้าเก้าสามศูนย์สองเจ็ดสี่ห้า
บ่ตัวเบอร์เล่าเลยนะ
ใกล้ที่กัน
พี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งทางน้องอินเตอร์ ยังบ่ตื่นบ่บ่หอมบ่หมูกระทะนี่
เบิ่งแน่หมู่ติ
เอาลูก
แล้วก็เมื่อจ๋าเบิ่งอยู่แล้ว
<laughs> บ่หอมบ่กินหมูกระทะนี่ลูก ลูกมานะแม่
ผมว่ามันมันบ่
กินน้ำหมูนะแม่ <laughs> มันตาเลือดไปเลือดมาอยู่พุ่นเฮ็ดได้
บ่ได้นะให้บ่ได้
อย่าให้เด้อมาแดงเด้อ อยากให้แน่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้เนาะ รักกันย่างอุ้มหวนย่างเลาะเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย มาลูก นอน ได้หลายเก็บแห้งไว้ให้มื้อแลงบ่นี่
เพลงครึ่งไหวเพลงวิทย์
<laughs> เอ้ยนอนนอนนอนเสียเลย นอนเด้อ กินหมูกระทะน้ำปลากันเด้อ <laughs> ไปไปให้เพิ่นนอนกันพี่น้องกันมาเบิ่งทาง ญาติพี่น้องเพิ่นกินหมูกระทะกัน ติมอ้วน ติมอ้วนไปไหน ไอติม สบายดีหรือยัง
เนี่ยจำได้อยู่
ติม
จำได้นะมันจำมัน
จดไว้ให้แล้ว
สบายดีหรือยังสวัสดีค่ะ เอาเอาเอาไปไหนไม่มีใครอยู่ข้างในเด้อ
แป๊บนึงมันไปเนาะมันจะได้หรือบ่ได้
ไม่มีใครเด้อน่ะ ออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆ ออกมาปิดประตูไว้ปิดประตูไว้ ปิดประตูไว้ไว้ เออโอ้ยระวังมันหนีบมือนะออกมาออกมาโอ้ยโอ้ย แน่ พอแล้ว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  พอพอพอเดี๋ยวมันมันโดนมือพอแล้วพอแล้วไปออกมา เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออให้น้องนอนให้น้องนอนไปไปไป พอแล้วพอแล้วไปให้น้องนอนเด้อไปไปไปเล่นไป
เดี๋ยวแย่งกัน
ฮัดแล้วเหรอกิน
เต็มหม้ออันเนี้ย
เออว่าแต่
เวลามันสุกค่ะมันสุกพร้อมกันแล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งแล้วก็
อ่ามาทำไอดีบ่อยู่
บอกว่ารหัสเขาไล่รหัสเขา
เออ
ว่าเอาขึ้นหลายๆชื่อแม่
ไล่
แมนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันสุกแล้วเอาขึ้นเอาขึ้นก่อนเอาเป็นหลอบเป็นหลอบ
พ่อใหญ่กิน เอาขึ้นก่อน
อืม
คนละหลอบเพราะว่าซุกกุ้งมันสุกเร็วอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตัวใส่ไอดีว่าบัดนี้นะอาโค้ดเนี่ยต้องเอาโค้ดบาทเลย
ใจเย็น
เนาะ
หอมห้อยๆพี่น้องเลย
เนี่ยฮัดแล้วนี่
มาเด้อมาเด้อมาซุ่มแซวน้ำกัน
เวลาใส่เข่าเครื่องอื่นก็ได้
อยู่ทางเฮือนโต๊ะกันเข้าไปเลยพี่น้องเลย
สามโตเก้าสามโต
รหัสไล่อะไรนี่นะ
เดี๋ยวตักให้มันเป็นนั่นหลอบ
เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นกะสิพากันกลับไทยปะแล้ว
ทนเนอร์ เก้าสามตัวไอ้แปดสามตัวเลยเก้าสามตัว
ข้างหน้ามานานมายัง
ทนเนอร์ลูกชายโทนน่ะ
โทนเนอะ
อืม
ไม่ใช่ชื่อพ่อมันใช่ชื่อลูก
น้องสาว
โอ้ย
วนแน่ด้วย
บ่มี
แน่
เออ
เนาะ
งั้นเอาส่งไอ้นี่ให้เขาบ่
ที่มาทนเนอะ
บอกว่านี่นะฮัทเจ้าเวลาเจ้าสิเข้าเครื่องอื่นเครื่องยัง
เวลา
ไปเอาสปี
พอดูหัวมวน
เอา
แซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่บ่เขาหมายถึงว่าเขาจะเข้าแบบว่าซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่
มาคบหน้าคบตากันเนาะพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อืม
น่ะเอาตัวนี้เข้าไปสินะมันจะได้บ่ต้องยาก
ทางประตูก็มา
ล็อกอิน
มาส่งทางลูกไผ่ลูกชาย
อ้าวสมมุติว่าเขาว่าว่าทับไลน์แล้วรหัสหมู่กำลัง
บ่บ่เวลา
มากรุงเทพมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยพอมื้ออื่นเพิ่นก็
เฮ็ดใหม่นี่นะมันสร้างไอดีนะ
บ่ว่างเข้ามาเนาะมื้อนี้ว่างพอดีก็เลยมา
เอามากินได้ไหมครีมนะ
ก่อน
ครีม
มานะแม่เข้ามานะแม่
เอาตัวชุกมาเนี่ยให้
ไล่จะคือคือ
ไปก็อายแท้เบิ่งค่อยสิใส่
ต้มนะกินต้ม
เดี๋ยวตักให้เด็กหน่อยก่อน
เออมาทางนี้กันพี่น้องเอ้ยคือสิมืด
โอ้ยขออนุญาต
แกบ่เป็นบาดนี่
ๆไปได้ไอ้กิน
เอานี่ไปให้บ่
เนาะผู้นาทีนะฮะชมชมสิยากนะ
โอ้แล้วก็จักหรอว่าตัวมันเดือดว่าคนเฒ่า
เอาคนเฒ่าได้
อืม
คนเฒ่าก็เธอหู้เนาะคนก็ว่ายังว่าแท้
อ่าสั่งไอดีแล้วแบบง่ายๆเด้อ
อ่าง่ายก็ใส่รหัสเดิมแล้วแล้วใส่ไปแล้ว รหัสตัวนี้นะ เลยคนเบิ่งเบอร์
เดี๋ยวเอากุ้งตักกุ้งออกก่อนแล้วก็จังเสียงกับผักไง
ยังดิ้นมาเบอร์นะดิ
เออ
หนึ่งหนึ่งศูนย์สองวัน
มาจะก้นเซลอยู่บัดนี้พี่น้องเลย
แล้วต้องลวก
เอิ้นผู้ก้นกะ เป็นยังนะให้มายังอะนะ
เจ้าได้เนี่ย
บอกอยู่เด้อ
ลงไปกิน
วันให้ยังอ่ะ
สี่เหลี่ยม
เฮ้ลูกมันยังอ่ะ
อืม
เดี๋ยว
เซล
รอดบีออกก่อน หมูขี่บอกรอมันสุกแล้วหนู
เอาไปลูกคีบมาลูก
ขี่บอกเลยมันนั่นเด่นใช่ของแล้วเนี่ย
มาสิมาสิกิน
เดี๋ยวกินในประตูก่อน
กินน้ำได้ไหมป้ากินน้ำได้ไหม
น้องเชื่อแซ่บบ่น้องเชื่อ แซ่บบ่ แซ่บอร่อย
พอพออยู่เอาข้ามประเทศอยู่แล้ว
น้องเชื่อรีบนั่งกัดสมาธิใส่เลย
ไหม
ยังอะไรตัวนี้ได้สัน บ่
จ้าพยาง
ปวด
มันเนี่ยเต็มปากอยู่
เออ แต่ปากเต็มค
เต็มปากปุ๊บอยู่
ำเอ้ยอื่นสิมาป้ากันแล้วบัดนี้ เย้
มีสอนไว้ที่เราเจอ
เย้แล้วบัดนี้
หมอไหน
สลองอ้วนมาแล้วสลองมาแล้ว
ไปยังอ้วนเนาะ
ว่าดอกนะอ้วนม้อยจะมีแล้วกินฮอดอ้วนแล้วบัดนี้ มา
เด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
น้อง
หย่อนั่นบ่มี
ของหมูเบิ้งเลยตัวกับว่าสิบวกน้องเรียกว่า
ที่เขาไล่ให้มีสิ
เออ
ที่เขาไล่ให้รอที่เราแล้วรอบ่รอ
ถ่ายรูปเป็นโปรไฟล์ไล่ใช่ป่ะ
โปรไฟล์ไล่
เอาละรอนะสุดรอทั้งประตูแล้ว
บัดบัดเท่านั้น
วัดเท่านั้นแหละ วัดสุดรอทั้งประตูเลยนะ
เดี๋ยวยิ้มให้แล้วค่ะ อ่าจานนึงไหม
เราไม่ถึงใจเนาะ
เดี๋ยวลูกกินเหรอ ไม่แห้งเลย
มีแฮง
จะกินไปจะมีแห้ง
เดี๋ยวเซลลูกหลานกับพี่น้องเลยลูกหลานลายครับ พ่อกันกินอยู่บ่
อ๋อ
พ่ออยู่ดังหน้าลายอยู่ แกนว่าลูกหลานลายแล้วพ่อกันกิน
จะกินลายทำเลยเด็กเนาะ
นี่นะนะกินลายทำไร ถามก็ผู้เสือแดงนี่นะกินลายทำไร กินได้หลายไอเตอร์กับพี่น้องเลย
ไม่ถึง
แม่ค่ะแม่ค่ะแม่
บ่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 ได้ให้ข้าวหมายถึงคีบ
หมายถึงคีบคีบอันปิ้งอ่ะติ
อย่ามันมันจะในความร้อน
ลุงใหญ่ก็เบิ่นแล้วมาติลุงใหญ่
กี่บ้าน
โตมันถือน่ะ มันไฟกระเด็นใส่น้องน่ะ
อ้าวเสียงคือเป็นนั่นไอซิม
เป็นไฟ
เป็นไข่เด้อแซ่บบ่หมูทะน่ะ
แซ่บ
แซ่บ ไอ้คิมเลยสิไอ้คิมกินเลย
ไอ้คิมมาแม่เขาเด้อ
เมื่อไร
ไหนไอ้คิมมากิน
เดี๋ยวเราบ่มีทางเข่าจ้ะ เราบ่มีทางเข่าจ้ะกว่าแต่มันเราบ่กิน
ใจแล้วไปใส่เมื่อย่างเมื่อ
จักเลย น้ำบ่
เมื่อได้ปะเอาหน้ามันกันมานั่งที่ประตู
หอมห้อยๆพี่น้องเอ้ย สวดสวด
ไปแล้วไปแล้ว
ให้อันโทรหาแม่น้องวินแล้วสิมาบ่ใส่กินนี่
นอนกำลังอันคนเขาแล้ว
แล้วสิมาบ่บัดนี้
กินบอก
เออ
คนเขาแล้วแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเด้อแล้วว่ะ
เออแล้วสิมาทันบ่บัดนี้เนาะ
เขาปันเขาไงเขาปันเขาอยู่ค่ะ
เออแม่น้องนิวพี่น้องเอ้ย
แม่น้องนี่คนปันเขาอยู่
แม่น้องไอติมเพิ่นโทรไปชวนมากินหมูกระทะน้ำกันแล้วว่าปั่นข้าวอยู่เนาะ แล้วก็สิมาหรือบ่
ครับกินข้าวอยู่ครับ
เต็มหม้ออะเนี้ย เต็มหม้ออะเนี้ย ทางลูกสาวก็นอนอยู่รถเข็นพวกพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้กินบ่เนาะ บ่ได้กินหอมบ่ เป็นได หมูกระทะลาวนะ แซ่บบ่
คำแรก
<laughs> น้ำจิ้มน้ำจิ้มคือกันบ่
ตามพวกกันเหรอตอนนี้หลาย
นะ
ใช่เราได้ป่ะ ข้างล่างนี่เหรอ
อันนี้ใส่แล้วนี่
เอามาอีกค่ะ พอแล้วพอแล้วเต็มละ พักใส่แล้ว
แล้วก็ใส่
เอาแล้วเต็มหม้อเลย
เนาะ
จักเราเข้าห้องน้ำบ่หรือว่าเราเมื่อแล้วไอ้ครีมนะ
เอ้า
พอแล้วอย่าเพิ่งเอาบ่อย่า
พอกินชุบดอก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพักมันสิเปื่อย
แล้วเข้าห้องน้ำอยู่
พอแล้วลูกพอแล้ว กินอาปากนะ ปากยังอยู่
เซลพี่น้องเลย เป็นไปซี่แล้วก็ดีใจเนาะครอบครัวอบอุ่นครอบครัวใหญ่แต่ก็บ่ถิ่มบ่ปะกันพี่น้องเลยมาซุมมาแซวกันพี่น้องไม่ยังกินก็มาสู้กันกิน เห็นแล้วก็มีความสุขพี่น้องเลย
กินดีๆกินดี
จะดูตลาดเซลอยู่ฮะ
เสียงบักบุ้งเลย
เออกินอ้วน
ๆนั่งลงเอาโทรศัพท์
หมูจักมาจักไก่ สัตว์เนาะ <laughs> ควันกลุ่มกุ้ม
เวสโบ
เออ
โหดลีได้ป่องเนี่ย
ไปไปกินกินซะพี่น้องเลยโอเค สำหรับคลิปนี้ก็สาวนางขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเลย พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ เพิ่นไปกินหมูกระทะลืมแซวกันก่อนพี่น้องเลย คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนางน้องสาลานำเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเด้อบัดสุขุสุคนเนาะ บรรยากาศ